บ่ตายเหงา กะตายพากจากกันไป คนละกำแสนสิโอ อาวบ่เป็น นะตายอีหลี บ่แม่นตายดอกเล่นเล่นนะเช่นพวกมัวลาคนนางสายยังเขาแสดงเหตุเอาสมแต่เป็นเรื่อง นะเพียงเป็นบุตรลาคน เล่นนะบุตรลาคนเอิง นะตามนา ที นะโอ้ยคันแม่นตายดอกอีหลีแสดงเอากะบ่ไทยตายแล้วปัดโนเมน จังได้ ละพี่น้องพวกแม่ยายที่มาฟังเป็นจังใดเด่นนอ ท่านผู้ฟังดอกเสียงสอน นะหลานนครมาเทศให้ เพิ่นประหลัดด็อกเตอร์อภิสิทธิ์มาเทศให้เพิ่นอาจารย์ขวัญชัยมาเทศให้ ฉลองงานของพ่อ เออ ใหญ่ สมควรกันแล้วลาไป สมพอดีแล้วพี่น้อง คันลานน้อยสิสั่งลา เอาเสือว่าความตายนี่เป็นของแน่เป็นของนอนพุทธองค์ตรัสสอนว่าแน่จริงนั่นคือว่า นะบ่ตาย นุ่มกาตายเอา บ ตายเหงา กะตายพากจากกันไป คนละกำแสนสิโอ อาวบ่เป็น นะตายอีหลี บ่แม่นตายดอกเล่นเล่นนะเช่นพวกมัวลาคนนางสายยังเขาแสดงเหตุเอาสมแต่เป็นเรื่อง นะเพียงเป็นบุตรลาคน เล่นนะบุตรลาคนเอิง นะตามนา ที นะโอ้ยคันแม่นตายดอกอีหลีแสดงเอากะบ่ไทยตายแล้วปัดโนเมน ยกตัวอย่างอาทิเช่นนะคือนายทีละอินที่แสนผู้ตายไป เด้ นอง ไอ้ ไก่วันอาชีตอยากเห็นอยากเจอพร้อม นะนางนอนลอยอยากเห็นหน้าคำแรงมา ไอ้ นั่ง จม มาอยากเห็นแท่ละน้องมา อยากพบแท่ละน้องน้อแล้วก็ซ้ำน้อ เชียดอยากพอ ข้าวบ่พอโอ้น้อวางดอกเป็นกรรมเชียดอยากหาดอกพานภูมิซ้ำงมเข็มอยู่ใน น้ำมาที่ลาเอิง นะที่ลายินที่แสนเอ้ยบ่เห็นตัวบ่เห็น นาบ่เห็นหูเห็นตา เจ้าเหลือไว้ แต่เพียง เสื่อมนะคือสิไก่สันดอกนายามสุขนั้นเจ้าอยู่ใส จางว่าวอนวอนเอิง นะเทปาทนไทย พุงอุทิพันตาใส ขันได้ยินเสียงอาตมาไปกล่าววอนวัน อื่นนะเชิญไปเตือนนอไปเอินเอาวิญญาณมาให้ เนี่ยคือวิญญาณนายที่ละอินที่แสนนี่ละแม่ คือวิญญาณนายที่ละอินที่แสนนี่ละแม่อยู่ปากป่าดอกเลเลแจกำว่าทินได้ สิอยู่เหนือหรืออยู่ใต้ แจมพวกให้ดอกนาสวนขอเชิญชวนเจ้ามา ลาไป อาลาแต่วัน นี้นะที่ลาเออ พอบดีนอผิดห้อง แม่บดีนอผิดห้องน้องบดีนอผิดห้องมองหัวใจขันโตเจ้าขันดำ เถือเสียศักดิ์ศรีเจ้าดังขังอาภัยบางบัดพูดจาเดือนายเดือเจ้าอย่าได้โกรธกาถือเป็นเรื่องของมนุษย์เด้อที่ลาเด้อ เมื่อที่สุดกาจางหายบ่นายสั่งและขังของนะขอแต่วิญญาณเจ้า มาไปไว้ ยาสา อยู่ นะว่ามา ดื้อ
มาเด้อดวงจิตวิญญาณนายธีระอิทธิแสน มาบุญเอากุศลน้ำพี่น้ำน้องน้ำพ่อน้ำแม่เด
ดวงวิญญาณนายที่ล้า
อ
อิน ที่แสนนี่ละแม่
หาลูกผูกแขนเด้อบัดนี้ญาติพี่น้อง
นะ มากินปลามา กินข้าวโภชานังที่พ่อเจ้า ที่แม่เจ้า ที่ญาติพี่น้องเจ้า อ้ายน้องเจ้าเพิ่นได้ แต่งแล้วจังแยงสู่ป่าสวรรค์นั่นดอกหลวงบุญ นะว่ามา เดือ ดวงวิญญาณนายที่ลาอินที่แสนนี่ละแม่ นะมากินปลามากินข้าวโภชานังที่น้องเจ้า ที่อายเจ้าลุงป้าเจ้าอีพ่อเจ้าอีแม่เจ้าเพิ่นได้ แต่งแล้วจังแยงสู่ป่าสวรรค์นั่นดอกหลวงบุญ นะที่ละเอ้ยเสร็จพิธีนี้แล้วพ่อของเจ้าแม่ของเจ้า ญาติพี่น้องของเจ้า ที่ท่านของท่านเขาเจ็บพัทิบรรจุธาตุชาตินี้มีทอนี่ที่น่าจังหวมกันเดือลาเดือขอกุศลส่วนนี้นั่นล่ะจงได้ซอยบรรเทาทุกข์ให้เจ้าสุขตามสบายอย่าได้มีดอกเดือดร้อน นะเอาละเนาะตอนนี้ถึงที่อวสานขอเทศทรงดวงวิญญาณให้เต่าคืนดอกเมือง ฟ้า นะจางว่าไปสาเด้อดวงวิญญาณนายที่ลายินที่แสนนี่ละแม่ นะแต่ห้ามไปน้อไปกำทางไปอ่อนสู่อบาย ขอเชิญดวงวิญญาณนายที่ลาอินที่แสนจงได้คาเคลื่อนย้าย ไปสู่ที่แดนสวรรค์อันเป็นองค์เทวันอยู่เทิงสวรรค์ฟ้า นะว่าลา เดิง อีพ่องาเอ้ยอีแม่จงเอ้ยน้องนุ่งทุกคนเอ้ยให้เจ้าทำนอบุญสร้างกุศลทานหาพี่แน่หาพี่ แน่ มนะโอ้ยทางตักบาตรและหยาดน้ำอย่าลืมทิมดอกวัดว่า อายที่ละผู้ที่ตายไปแล้วนาบ่มีให้ ดอกนาสวน การค้าขายง่ายมือแม่นบ่มีคือทาง ที่นะมีตาใสคำบุญกรรมตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนกับทั้งพ่อแม่เจ้ากับทั้งน้องนุ่งเจ้าสิพาสร้างดอกสงครามนะอีกอันหนึ่งน้องของพี่ทุกคนเอ้ย น้องของพี่ทุกคนเอ้ยหยาบเข้ามามานี่หยาบเข้ามาพี่สิสั่ง หยาบมานั่งไก่ไก่ พี่สิได้ว่าสั่งลา น้องพี่เอ้ยน้องก็ให้ฮักพี่พี่ก็ให้น้องฮักน้อง ให้เว้าของปองดวงกัน มีแนวใดให้ปรึกษาอย่าด่ากันกวนชาว บ้าน คนสินินทาพื้นยามตัวอายนี่บ่อยู่ยามตัวอายนี่บ่อยู่ ตัวลูกเอ้ยน้องแก้วพี่ลาแล้วขอทางไกล เอาละเนาะตอนนี้ขอเทศส่ง ดวงวิญญา
จุดพลุเด้อส่งดวงวิญญาณ
ณ เอาละเนาะตอนนี้ขอเทศส่ง ดวงวิญญาณตั้งไว้พรแถมเนา ส่งวิญญาณขึ้นคงเอวังปงลงไว้วิญญาณไปเกินจากที่เอาละเนาะขันซ้ำละเน ให้ตีของ นะแม่นสวงปัน แม่นสงปัน โอ้ โอ้ โอ้ย นอ นอ